หากคุณกำลังมองหารถมือสองอยู่นะครับวันนี้ผมพามาดูรถมือสองผู้ครอบครองรายเดียวที่รับประกันโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่รถที่ไหนเลยรถที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ ของเรานั่นเองนะครับเอามาดูดีกว่านะตัวนี้เป็นตัว Revo นะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะสวยมากเลยนะครับโครงสร้างไม่มีแตกไม่มีหักเลยเรามาดูเซฟซูมเข้ามาไฟใกล้ๆเลยตัวนี้ไฟขัดให้ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เคลือบน้ำยามาแล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยก็จะมีการความเงาให้นะครับประมาณ ศูนย์ จุดกว่าไมครอนนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเคลือบแก้วนั่นเองสีตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับก็จะมีการแบบถลอกถลอกนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวซูมเข้ามาเลยซูมเข้ามาเลยมันจะมีจุดถลอกนิดนึงนะครับประมาณนี้ซึ่งทางร้านก็ยังไม่ได้ทำให้นะครับเพราะว่าอยากให้มันคงสีเดิมมากที่สุดนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูล้อแม็กนะครับตัวนี้แม็กเวลนะครับตัวนี้สเปคที่วัยรุ่นเขานิยมกันนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้ใหม่ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเปลี่ยนยางให้หนึ่งเส้นเลยปี สองพันยี่สิบห้า ดูสเปคยางกันนิดนึงสเปคยางคันนี้อยู่ที่ สองห้าห้า นะครับทับห้าสิบ ตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับสภาพสวยนะ พ่นกันสนิมถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวมาดูภายในครับความสวยงามของตัวรถมือสองร้าน มาริโอ้มอเตอร์นะครับสามารถที่จะดูได้ภายในกล้องเลยนะครับตัวนี้จุดต่างแตกต่างจากตัวของเดิมก็คือมันเป็นหน้าจอนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมาเดี๋ยวซูมให้ นะครับพวงมาลัยครับเป็น power ครับมี เอส อาร์ เอส airbag นะครับดูครับสภาพใหม่ๆเลยนะโลโก้ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีรอยนะครับเงาเงาแบบนี้แล้วก็พวกวัสดุต่างๆนะครับมีความแบบเป็น detail อยู่นะครับไม่มีความด้านนะเลขไมล์คันนี้นะครับ เก้าหมื่นหกพัน นะครับตรวจสอบได้เห็นไหมครับกระจกใสๆไม่มีรอยเลยเดี๋ยวผมจะซูมเข้ากระจกให้ เห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ พวกวัสดุต่างๆนะครับตัวนี้สวยงามเลยนะเห็นไหมครับ เออแล้วดูร่องดูอะไรพวกนี้นะครับก็คือร่องช่องไฟเท่ากันหมดนะครับก็คือเป็นของเดิมโรงงานนั่นเองหน้าจอเป็น Android นะครับแล้วก็เห็นไหมสะท้อนกระจกนะครับใสแบบสะท้อนกระจกเลยไม่มีแตกเลยนะ ทัชสกรีนลื่นๆครับผมรีโวพอใส่จอเข้าไปก็ดูดีขึ้นนะ แอร์ครับนี่ไม่มีลอกเลยปุ่มนะครับอ่าเห็นกันไหม นี่ครับโอ้โห พอมันเปิดออกมาแล้วมันดูเท่จังเลยอะนะครับมีระบบนำทางมีเพลงมีบลูทูธวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ แล้วก็เกียร์เป็น manual เห็นไหมแล้วดูครับถุงเกียร์พวกนี้นะครับสภาพไม่มีรอยแตกงาลายงาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็ลองดูดูนะครับก็คือได้นะครับก็ยังขาวอยู่ปุ่มครับ Econ Mode Power Mode ครับแล้วก็ตัวเบาะเห็นไหมครับลาย detail เข้าไปดูลึกๆนี่ครับเห็นไหมครับง่ายๆเลยลองดูรายละเอียดแบบเจาะจงนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมคันนี้ก็เป็นรถสี่ประตูเกียร์ manual นะครับราคาไปราคาเดี๋ยวพี่ฟังผมอธิบายนิดนึงก่อนไปไหนวะ <laughs> โอเค ซึ่ง ตัวนี้ Max Liner ของ Toyota ตรงรุ่นเลยน้องเซฟก้มนิดหนึ่งได้ไหม นี่ครับ ท่อเป็นท่อซูมนะครับอันนี้เปลี่ยนทั้งเส้นเลยลั่นๆหน่อยนะ ราคาอะไรมาเกียร์ออโต้ราคา สามแส หกหมื่นเก้าพัน แค่นี้พอจบเลยนะครับผมเอาราคาพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ดูในคลิปนี้อยู่นะครับรับประกันเครื่องยนต์ชุดเกียร์สูงสุดสิบปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วก็รับประกันโครงสร้างนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครอยู่ละแวกลำลูกกาหรือติดซิ่งในมินใหม่นะครับเรียนเชิญเลยที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ หรือใครดูช่องทางออนไลน์อยู่นะครับก็อย่าลืมทักเข้ามาได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์มีบริการส่งรถให้นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับอย่าอย่าลืมนะใครที่จองวันนี้ตอนนี้เดี๋ยวมีสิทธิพิเศษให้เจอกันครับ